สวัสดีค่ะ ช่องแม่ป๊อมน้องอลินนะคะ อืมดูทุนหัวทำอลินตัวขาวจังเลย อลินตัวขาวจังเลย ทุนหัวทุนหัวจะเปิดไม่ได้นะทุนหัวจะเปิดกรงออกแล้วค่ะ เออดูนะ อืมอืม วนเวียนวนเวียน ทำอะไรอ่ะ จะไปช่วยเก็บขี้ค่ะ ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครพูดถึงหนูอ่ะ เฮ้ยมีคนนินทากลับมาก่อน เออ ไปกับทุนหัวไป นู่นทุนหัวไปรอแล้วนั่น ไปค่ะมาอยู่ทำไมตรงนี้ ตอนนี้เราก็ให้แม่ป๊อปกับน้องอลินเอ้ยให้แม่ป๊อปกินน้ำก่อนนะคะแล้วดูนางกินน้ำ ถ้าอลินกินน้ำมันเท่นะคะทุกคน
มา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  มา ยายชอบ ไม่ดูน้ำเยอะ ปอบมาปอบมาปอบมา เสียไหมมา มา ตังมาเยอะแม่บุญตังจู หมุนเจหมุนเจเฮ้ หมุนมาเสียไหมอีนาวเน่เนี่ยมา
หนีน้ำค่ะ หนีน้ำ
หมุนเจเฮ้ เฮ้ป๊อบเฮ้ เย้ พุ่งกระปลอกมา เอาแม่บุญในตังจูละ เอาแม่บุญในจูมันเข็นสัตว์เด้อไม่เชื่ออายมันข้างๆมันไม่เข็นสัตว์นะ กินได้ยัง แม่เอาไปในตังจู แม่เอาไปในตังจูเอาไปไง
อืมกินน้ำหิวน้ำค่ะ
เชื่ออายมันอื้อนะ
<laughs> อลินตดค่ะทุกคน
ไปเลย
อลินตด
เอาแม่เอาไปในตังจูงาไม่เข็นไม่ให้นางเข็นกือโยง จึงลื่นนี่ใช่นะ คิดได้ยี่
คุกดินแล้วค่ะทุกคน อลินคุกดินแล้วค่ะ อุ้ยถีบหัวด้วย ถีบถีบหน้าทุนหัวด้วย
Hello, baby. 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 พี่เอตันจูเพชร เอตัน
โอเคไประวังไม้ขีดมันเพชรนะ
เอตัน จู
ถอย แพทอยู่แน่เจียงแพท เล่นกันใหญ่เลยค่ะเล่นกันใหญ่เลย ลงมานะลงมา ลงมานะ
ไม่หวานไม่หวานแต่เปรี้ยว ไม่หวานหรอก ไม่หวานไม่หวานไม่หวานเปรี้ยว ยังเล็กกว่า มันเปรี้ยวเหลืองเนี่ย วันก่อนย่าแจ๊ให้หนูไปตั้งเยอะ
อื้อหือเขานอนแข่งกันค่ะทุกคนอลินอลินกับทุนหัวนอนแข่งกัน
นี่ไอ้นี่หมาใครเนี่ย ไม่รู้มันคลอดที่บ้านยายนี่ มันคลอดลูกแล้ว แล้วมันเดินแง่งง่ามแง่งง่ามแง่งง่ามหัวนั่นมันก็เดิน มันหิว ตู้หมาใคร ใครมันก็หาเลย เปิดเปิดไอ้นั่นได้แล้ว เปิดอะไรนะที่ที่เลี้ยงสุนัข จรจัดตัวนี้ตัวไหนเข้าไปนั่น อ๋อจะไปกินน้ำ เราคุยกันยังไม่เข้าใจเลยไปไปไป นี่ไอ้ป๊อปตาจ่าหวยไงเบ้อหวยไงจ้าคือ เออไอ้ชมก็จะในเอรนะ พุงเน่านะก็เน่าซ้ำโนแล้วไอ้ป๊อป
Aku tak kasih aku itu.
อาเจียงอาเจียงแม่นะนี่เฮ้ยอาเจียงมูนะ อย่าหนูเยอะเยอะ
อันนี้คืองูไอ้สัตว์เลยแม่
ผัดผัดเกลืออาหารอาหารเนี่ย
แม่งูไอ้สัตว์
เออจุนหัวเป็นไร
ยี่กวาบเตะไอ้
โอ้ไปงูไอ้สัตว์แล้วกูงามเตอ
จุนหัวเป็นไร เราจะมัดขาให้ให้มัน
อากันจังยังไปเลย
ให้ให้ถนัดนะคะ จะได้โตไปจะได้มัดง่าย เฮ้ย
หนูเยอะละเยอะเยอะไอ้ยี่บอยก็ได้ไอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยี่บอยแม่เยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
น่าพี่ได้ปกติเลย
Bakalan yang terbiar nih, Pak.
ไงก็จะกินกลอยเด้อกลอยก็ได้
อื ม
โอ้ก็เว้นนะฉันก็เว้นนะ จ้า
ดูปาก
ดินกลอยไว้เลยเลยนะ
ดิงกูไว้เร็วกันไว้เร็วจะอะไรกัน
หนูอันใจปลาหนูนะ
ไป
จะแดงใส่ยิงมัน
เอาลงไปเออ
เป็นเชือกที่ถักนะคะ นี่
ไปเออ
<laughs>
โอ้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 กดไป
เออกล้ากล้า ยังกากากลัวยะ
ฮะฮะ ฮะหนูไอเดือดไปนะตอนนี้
เยอะเยอะ
ไอเดือดเลย
อืมอืมมา มา
อย่าละลายละที
อะไร
ให้มูจินังก็หล่อเถอะฮะ
ไอ้เต้นไหมฮะเนาะ
มา ปลมปลม
จะละเยอะใส่ยิงอ่อนเยอะ เนี่ยเราแน่นะแน่นะเคยบุญจาหนึ่งตัวไหวเลยตัวไหวละเลยนี่
<laughs>
เนื้อก็เตยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย ไม่รู้โกงหรอมันเนี่ยกลองตี ไม่ยอมให้มัดค่ะไม่ยอมให้มัด
จะได้จะส่งเลย
<coughs>
เอาเลย เอาใส่ ใส่ใส่
อืม
ใส่
ขมัดไม่นะ
ใส่มา
อืมมันคืออะไรอ่ะ
มา
มันคืออะไร
มามา
เออมามาไป
ใส่ใส่ใส่มาใส่
เนี่ยกินในเซน
Ayo. Karena kamu deh, ayo ayo pikir.
ทำไมเขาเนี่ย
Hah? Hah?
อะไรมันคือจานไอเตือนไม่ไอ้ไม่ไอเพื่อเรา ไม่ไอเพื่อเพลิด
Yuk kah?
เหยียบไปแล้ว
ไออยู่แน่บนจีบนกุ้ย นี่นะว่านะนี่นะแม่
โอ้โห
เป็นตัวแทนแม่แม่ เอฟ ซี กอดอะไรให้ดูหน่อย
ว้าว
กันมาโกยกอดได้เลย
กดห้าเลยมันเพิ่งจะทานเนาะ
เออดูนางทำ ดูนางท
มันต้องกดยิงเลย
แล้วนู่นนั่นก็ตาเห็นนู่นเลยไอ้ก็ตามาปิด
ำเออเออเตะขาล้างเตะขาล้าง
นี่ยิงกลอยนี่ ยิงกลอยก็ลอยก็ตาไล่ยิงกลอย
ช่วยช่วยมากอบเดี๋ยว
เย้
ไอ้เงินเดี๋ยว
งอนไอ้งอนนะนางตั้ง ตั้งเหมือนหนูเลยดู
นี่เนี่ยไอ้จืบยิง
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเตะทุนหัวไปเตะทุนหัวไม่ได้นะ
หมดแล้วเออ
โอ้โห
แล้วนู้นลูก
ฮะ
ง่ายง่ายไอ้ถ้วยก็ตาได้ง่ายสิ
ฮะ ง่ายดันผิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงมา ลงมา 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 อาณาจักรอย่านะ
ปืนเนื้อซึ่งคุณ
อู้ยอยู่ยกล้อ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  เอา เอา
ไม่ใช่หลวน
อืม
เออจวนหนึ่งไอ้ไอ้จวนหนึ่ง
เก็บอยู่ป๊อปป๊อปเก็บอยู่ไหม
โยน โยนด้านหลังค่ะ
ป๊อปเก็บ
โยนด้านหลัง
เก็บใจ
ป๊อปเก็บใช่ไหมป๊อป
สักร่างเก็บ เชือก
ตัวไอพีไอจีแล้ว
ป๊อบเก็บ เออเออเออยิ้ม เก็บเก็บมา เก็บอยู่นะ
เก็บมาเองเก็บมา
โอ้ยอู้ยเตะ
เก็บมาแม่ เฮ้ยปัดมาดิทุกคน
อุ้ยจุนหัววิ่งมาอย่างเร็วเลยวิ่งมาด้วยความเร็วแสงค่ะ
พี่ยังไงยิงจากเลยคุณนะแม่คุณจะไปอ่ะ
อ่ารักกันรักกันรักกัน รักกันโอ้ยจะ
เฮ้ยแต่เบียเต้ อุ้ยอีเดวิง คิดน้องบิ๊กหนึ่ง งามมัน
เห็นไหม ไปทำอะไรเขาฮะ
มันไม่งามแม่
ฮะทำอะไรเขาเอ้ย ไม่มีใครเล่นด้วยหรอกอลินเล่นแรงเกินไป ทุกคนเขารับอลินไม่ไหวหรอกเออ ดูตัวสิ
ทำหมูเลย เดี๋ยวควายเลยต้อง ควายเลยถ้าเรือเออเดี๋ยวถ้าเรือ
ทุนหัวทุนหัวได้เชือกแล้วค่ะ ทุนหัวได้เชือกแล้วค่ะ โอ้พี่ไอยิงลองไหม
แยกจังแม่เขา
ทุนหัวได้เชือกแล้วค่ะ ไม้แล้วค่ะ ทุนหัวให้แล้วค่ะ อยู่กับทุนหัว เอามานะเอามา แล้วดูนางคนนี้ นางคนนี้ดูทำหืม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ป๊อปน้องอรินด้วยนะคะอู้ดูยกล้อ บ๊ายบาย